ก่อนจะเริ่มเรื่องราวทั้งหมดนี้ขอเวลาเพียงไม่กี่วินาทีกดติดตามช่องนี้ไว้เพราะคุณกำลังจะได้ฟังเรื่องราวของเหรียญเล็กๆเหรียญหนึ่งที่อาจเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงินประวัติศาสตร์และโชคชะตาไปตลอดชีวิตของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายวัยทำงานวัยเกษียณหรือคนที่ผ่านโลกมาไม่น้อยเรื่องนี้ถูกสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะลองหลับตาแล้วนึกย้อนกลับไปเมื่อกว่า 30 ปีก่อนประเทศไทยในช่วงต้นทศวรรษ 2530 เสียงข่าววิทยุยามเช้ากลิ่นกาแฟดำในร้านเล็กๆหนังสือพิมพ์พับครึ่งอยู่บนโต๊ะไม้ช่วงเวลานั้นไม่มีใครคาดคิดว่าเหรียญกษาปณ์ทอน รมดาที่ใช้ซื้อของเล็กน้อยในชีวิตประจำวันจะกลายเป็นวัตถุที่นักสะสมตามล่ากันเหมือนทองคำเหรียญที่เรากำลังพูดถึงไม่ใช่เหรียญทองไม่ใช่เหรียญเงินและไม่ใช่ของที่ใครจะคิดว่าต้องเก็บรักษาอย่างทนุถนอมมันคือเหรียญชนิดหนึ่งที่คนไทยแทบทุกคนเคยจับเคยใส่กระเป๋ากางเกงเคยวางไว้บนโต๊ะหรือเคยให้เด็กถือไปซื้อขนมหน้าโรงเรียนในปีพุทธศักราช 2534 โรงกษาปณ์ได้ผลิตเหรียญชนิดหนึ่งออกมาในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเปลี่ยนผ่านทั้งเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยี เหรียญนั้นถูกออกแบบภายใต้แนวคิดที่เรียบง่ายแข็งแรงและสะท้อนอัตลักษณ์ของชาติในยุคนั้นไม่มีใครสนใจมันเป็นพิเศษเพราะมันคือเงินใช้ไม่ใช่เงินเก็บผู้ชายหลายคนในวัย 40 60 วันนี้อาจเคยมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือสมัยยังหนุ่มบางคนอาจใช้มันโทรศัพท์สาธารณะบางคนอาจใช้ซื้อน้ำซื้อกาแฟหรือจ่ายค่าโดยสารแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเหรียญบางเหรียญจากปีเดียวกันรุ่นเดียวกันกลับมีชะตากรรมต่างกันอย่างสิ้นเชิงนักสะสมมือเก่ามักพูดกันว่าเหรียญที่มีคุณค่าที่สุดไม่ใช่เหรียญที่ดูสวยที่สุดแต่คือเหรียญที่รอดจากกาลเวลาในสภาพที่ถูกต้องครบถ้วนและมีรายละเอียดบางหย่อ หางที่คนทั่วไปมองไม่เห็นความแตกต่างเพียงเสี้ยวมิลลิเมตรเส้นขอบที่คมกว่าปกติหรือองค์ประกอบเล็กๆที่เกิดจากกระบวนการผลิตในช่วงสั้นๆสามารถเปลี่ยนเหรียญธรรมดาให้กลายเป็นตำนานเหรียญ2บาทปี 2534 เป็นหนึ่งในเหรียญที่มีเรื่องเล่าแบบนั้นมันไม่ใช่เหรียญที่หายากตั้งแต่วันแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายเหรียญถูกหลอมถูกใช้จนสึกถูกคัดออกจากระบบหรือสูญหายไปโดยไม่มีใครใส่ใจสิ่งที่เหลืออยู่คือเหรียญจำนวนน้อยที่ยังคงรักษาสภาพเดิมไว้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อผู้ชายที่ผ่านชีวิตมามากมักเข้าใจดีว่าของมีค่าที่ แท้จริงไม่ได้ตะโกนเรียกร้องความสนใจมันเงียบมันนิ่งและมันรอคนที่มองเห็นคุณค่าเหรียญนี้ก็เช่นกันมันไม่เคยถูกโฆษณาไม่เคยถูกพูดถึงในสื่อกระแสหลักแต่ในวงการเฉพาะทางมันถูกกล่าวถึงด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและเคารพบางคนเริ่มต้นจากการค้นลิ้นชักเก่าบางคนเปิดกล่องเหล็กที่เก็บเหรียญมาตั้งแต่สมัยพ่อบางคนเจอโดยบังเอิญในวันที่ไม่คาดคิดและเมื่อเหรียญนั้นถูกนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดโลกทั้งใบของพวกเขาก็เปลี่ยนไปนี่ไม่ใช่เรื่องของโชคลาภลอยๆแต่มันคือเรื่องของประวัติศาสตร์การผลิตการคัดเลือกและการอยู่รอ แต่เหรียญนี้เป็นพยานเงียบของยุคหนึ่งเป็นวัตถุที่สะท้อนระบบเศรษฐกิจความคิดและเทคโนโลยีของประเทศไทยในช่วงเวลานั้นอย่างชัดเจนและที่สำคัญมันยังคงอาจซ่อนตัวอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คุณคิดอาจอยู่ในบ้านในตู้ในกล่องเก่าหรือในที่ที่คุณไม่เคยเปิดมานานหลายสิบปีเรื่องราวทั้งหมดนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเพราะรายละเอียดที่สำคัญที่สุดยังไม่ถูกเปิดเผยและมันคือสิ่งที่ทำให้เหรียญเล็กๆนี้ถูกพูดถึงในระดับที่คนทั่วไปแทบไม่เชื่อหูตัวเองเมื่อคุณเริ่มมองเหรียญนี้ด้วยสายตาใหม่คุณจะเข้าใจทันทีว่ามันไม่ใช่แค่โลหะกลมๆอีกต่อไปเหรียญ2บาทปีนั้นถูกผลิตในช่วงที่เทคโนโลยีการผลิตกำลังเปลี่ยนผ่านจากระบบเดิมไปสู่ระบบที่แม่นยำขึ้นแต่การเปลี่ยนผ่านย่อมมีช่วงรอยต่อและช่วงรอยต่อนี้เองคือจุดกำเนิดของความแตกต่างที่นักสะสมตัวจริงเฝ้าตามหามีเหรียญบางชุดที่ถูกผลิตในช่วงต้นมีบางชุดในช่วงกลางและบางชุดในช่วงปลายแม้จะเป็นปีเดียวกันแต่รายละเอียดเล็กน้อยกลับไม่เหมือนกันเลยเส้นขอบบางเหรียญคมกว่าน้ำหนักบางเหรียญต่างออกไปเพียงเสี้ยวกรัมลวดลายบางตำแหน่งลึกตื้นไม่เท่ากันสิ่งเหล่านี้คนทั่วไปไม่มีวันสังเกตเพราะ มันถูกสร้างมาเพื่อใช้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อโชว์ผู้ชายวัย50ขึ้นไปหลายคนเข้าใจดีว่าประสบการณ์คือสิ่งที่สอนให้เรามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามเช่นเดียวกับนักสะสมระดับสูงพวกเขาไม่ได้ดูแค่ปีที่ผลิตแต่ดูเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเหรียญดูรอยกดดูแรงอัดดูความสมบูรณ์ของผิวโลหะและดูว่ามันเคยผ่านมือใครบ้างมีเหรียญจำนวนหนึ่งจากปีนั้นที่แทบไม่เคยถูกใช้งานจริงบางเหรียญถูกเก็บตั้งแต่วันแรกโดยไม่รู้ตัวบางเหรียญถูกใส่ซองถูกวางในกล่องและหลงลืมไปพร้อมกาลเวลาเมื่อถูกนำออกมาอีกครั้งมันเหมือนกับ การเปิดประตูย้อนกลับไปสู่อดีตที่หยุดนิ่งในวงการสะสมมีคำพูดหนึ่งที่ฟังดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าเหรียญที่สมบูรณ์ที่สุดไม่ใช่เหรียญที่ใหม่ที่สุดแต่คือเหรียญที่ไม่ถูกแตะต้องโดยโลกภายนอกเหรียญ2บาทปีนั้นบางเหรียญมีคุณสมบัตินี้ครบถ้วนอย่างน่าตกใจสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากขึ้นคือจำนวนเหรียญที่เข้าเงื่อนไขแบบนี้มีน้อยลงทุกปีไม่ใช่เพราะมีคนทำลายมัน แต่เพราะกาลเวลาไม่เคยปราณีต่อโลหะเหรียญที่เคยสมบูรณ์เมื่อผ่านความชื้นผ่านการเสียดสีหรือผ่านมือคนเพียงไม่กี่ครั้งคุณค่าก็เปล นิยนไปทันทีชายหลายคนที่เริ่มสนใจเรื่องนี้ไม่ได้เริ่มจากความโลภแต่เริ่มจากความสงสัยเหรียญที่เคยอยู่ในกระเป๋าทำไมวันนี้มีคนพูดถึงมันด้วยน้ำเสียงจริงจังทำไมมีการตรวจสอบอย่างละเอียดทำไมมีการถกเถียงกันเรื่องจุดเล็กๆที่แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าคำตอบคือเหรียญนี้ไม่ได้เป็นเพียงสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแต่มันกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นตัวแทนของช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับไปผลิตซ้ำได้อีกแล้วต่อให้ใช้แม่พิมพ์แบบเดิมต่อให้ใช้โลหะชนิดเดียวกันผลลัพธ์ก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะบริบทของเวลา นั้นหายไปแล้ว และเมื่อของสิ่งหนึ่งไม่สามารถทำซ้ำได้มูลค่าของมันก็จะไม่ถูกกำหนดโดยตัวเลขบนหน้าเหรียญอีกต่อไปแต่มันถูกกำหนดโดยความต้องการความเข้าใจและความหายากที่แท้จริงมีเรื่องเล่ามากมายในวงการบางคนเคยถือเหรียญนี้ไว้เฉยๆนานหลายสิบปีโดยไม่รู้เลยว่ามันถูกพูดถึงในกลุ่มเล็กๆอย่างจริงจังบางคนเกือบเอาไปแลกของโดยไม่รู้คุณค่าและบางคนตัดสินใจเก็บมันไว้เพราะรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างไม่ธรรมดาความรู้สึกนั้นไม่ได้หลอกพวกเขาเลยเพราะเมื่อเหรียญนี้ถูกนำเข้าสู่กระบวนการประเมินอย่างเข้มงวดผ่านสายตาของผู้ เชี่ยวชาญผ่านการเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นๆจากปีเดียวกันความจริงบางอย่างก็เริ่มปรากฏมันไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือผลลัพธ์ของช่วงเวลากระบวนการและการอยู่รอดและนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเปลี่ยนจากเหรียญธรรมดาไปสู่วัตถุที่คนพร้อมจ่ายทุกอย่างเพื่อให้ได้มาแต่ตัวเลขที่แท้จริงเหตุผลที่มันทำให้คนเงียบงันและมูลค่าที่ไม่มีใครคาดคิดยังไม่ได้ถูกเปิดเผยในตอนนี้เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเหรียญเล็กๆที่เคยถูกมองข้ามกำลังสะท้อนชีวิตของ ผู้ชายจำนวนมากที่ผ่านกาลเวลาผ่านการตัดสินใจผ่านโอกาสที่เข้ามาเงียบๆและจากไปเงียบๆเช่นเดียวกันในวงการสะสมระดับลึกเหรียญ2บาทปีนั้นไม่ได้ถูกพูดถึงด้วยความตื่นเต้นแบบฉาบฉวยแต่ถูกพูดถึงด้วยความเงียบความนิ่งและความเคารพผู้เชี่ยวชาญบางคนใช้เวลาหลายนาทีเพียงเพื่อจ้องมองเหรียญเดียวหมุนมันช้าๆใต้แสงไฟดูเงาสะท้อนดูพื้นผิวดูความสมดุลของแรงกดที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนเหตุผลที่ต้องละเอียดขนาดนั้นเพราะเหรียญที่เข้าเกณฑ์สูงสุดมีคุณสมบัติที่แทบไม่เหลืออยู่แล้วในปัจจุบันผิวต้องยังคงสภาพ เดิมเส้นต้องคมรายละเอียดต้องครบไม่มีร่องรอยการใช้งานไม่มีการขัดไม่มีการซ่อมไม่มีการแตะต้องจากมือที่ไม่จำเป็นและที่สำคัญต้องเป็นชุดการผลิตเฉพาะช่วงหนึ่งเท่านั้นผู้ชายวัย60หลายคนที่ได้ยินเรื่องนี้มักเงียบไปครู่หนึ่งเพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าสิ่งแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตมันไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชคแต่มันคือเรื่องของการไม่รู้ในอดีตและรู้ทันในวันนี้มีการเปรียบเทียบเหรียญนี้กับของสะสมระดับโลกเพราะมันมีลักษณะเดียวกันคือไม่สามารถผลิตเพิ่มได้อีกไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขราย ละเอียดได้และไม่สามารถทำซ้ำบรรยากาศของช่วงเวลานั้นได้เลยแม้แต่โรงกษาปณ์เองก็ไม่อาจสร้างมันขึ้นมาใหม่ให้เหมือนเดิมเหรียญจำนวนมากจากปีเดียวกันถูกคัดออกตั้งแต่แรกเพราะไม่เข้าเกณฑ์บางเหรียญสึกบางเหรียญมีตำหนิบางเหรียญผ่านการใช้งานหนักแต่เหรียญที่เหลือรอดมาได้ในสภาพสมบูรณ์ระดับสูงมีจำนวนน้อยจนสามารถนับได้และทุกเหรียญต่างมีประวัติของตัวเองเมื่อเหรียญแบบนี้ปรากฏตัวในวงการมันไม่ต้องการการโฆษณาข่าวจะเดินทางด้วยตัวมันเองจากปากต่อปากจากคนที่เข้าใจคุณค่าไปสู่คนที่พร้อมจะแลกทุกอย่างเพื่อครอบ ครองมันเพราะสำหรับบางคนมันไม่ใช่แค่การสะสมแต่มันคือการถือครองชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ผู้ชายที่ผ่านโลกมามากจะรู้ดีว่าบางสิ่งไม่สามารถวัดค่าได้ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียวแต่วัดด้วยความหมายความหายากและการยอมรับของคนในวงแคบและเมื่อทั้งสามอย่างมาบรรจบกันตัวเลขก็จะไม่ทำหน้าที่เป็นข้อจำกัดอีกต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งเหรียญ2บาทปีนั้นเหรียญหนึ่งที่เข้าเงื่อนไขทุกประการถูกประเมินมูลค่าอย่างเป็นทางการตัวเลขที่ถูกพูดออกมาทำให้หลายคนเงียบงันบางคนไม่เชื่อบางคนต้องขอทบทวนใหม่เพราะมันสวนทางกะ ภาพจำของคำว่าเหรียญ2บาทอย่างสิ้นเชิงไม่มีเสียงปรบมือไม่มีความเอะอะมีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจว่าสิ่งเล็กๆที่ถูกมองข้ามมาตลอดชีวิตสามารถกลายเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลทางมูลค่าได้อย่างไม่น่าเชื่อและในวินาทีนั้นเองเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกันตั้งแต่อดีตวันที่เหรียญถูกผลิตวันที่มันถูกใช้วันที่มันถูกเก็บวันที่มันรอดและวันที่มันถูกมองเห็นคุณค่าอย่างแท้จริงตัวเลขสุดท้ายที่ถูกยืนยันไม่ใช่หลักแสนไม่ใช่หลักล้านต้นๆแต่เป็นตัวเลขที่ทำให้คำว่าเหรียญต้องถูกนิยาม ใหม่เหรียญ2บาทปี 2534 เหรียญนั้นถูกประเมินมูลค่าสูงถึง9ล้านบาทถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ลองหันกลับไปมองลิ้นชักกล่องเก่าหรือของที่คุณเก็บไว้เงียบๆบางทีเรื่องราวครั้งต่อไปอาจเริ่มต้นจากบ้านของคุณเอง